Gap นะคะ หรือว่าสภาวะช่องว่างของตลาดนะคะ ก็คือสภาวะที่ราคาเนี่ยกระโดดจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนั่นเองค่ะ ลองดูจากตัวอย่างในกราฟนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าตรงจุดนี้และจุดนี้นะคะ เป็นจุดที่ไม่มีราคาอยู่ในตลาดค่ะ เราเรียกตรงนี้ว่า gap นั่นเอง ซึ่ง gap นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดขึ้นในช่วงที่ตลาดมีสภาวะผันผวนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ช่วงที่มีข่าวสำคัญทางเศรษฐกิจ หรือว่าช่วงที่ตลาดเพิ่งเปิดหรือว่าเพิ่งปิดนั่นเองค่ะ ค่ะ ในโปรแกรมเทรดนะคะ ถ้าสมมติว่าเราตั้ง time frame ของชาร์ตเอาไว้ที่ขนาดใหญ่ๆ อย่างเช่น daily หรือว่า weekly นะคะ เราอาจจะมองไม่เห็น gap ชัดเจนแบบนี้ เนื่องจากว่า gap ที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะรวมอยู่ในแท่งเทียนอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเราตั้งให้มีขนาดที่เล็กลง อย่างเช่น สิบห้า นาทีเป็นต้นนะคะ เราอาจจะมองเห็น gap ระหว่างแท่งเทียนชัดเจนขึ้นค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ gap จะส่งผลต่อ stop order ของเทรดเดอร์ยกตัวอย่างเช่น buy stop หรือว่า sell stop นะคะ ทาง Exness ก็เลยตั้ง gap level regulation ขึ้นมาเพื่อช่วยเทรดเดอร์ตรงนี้ค่ะ รายละเอียดเกี่ยวกับ gap level regulation สามารถติดตามชมได้ในวิดีโอเกี่ยวกับ gap level regulation ค่ะ